เห็นว่ามันล้มไปเบิดแล้วก็อันเส้นอ่อนๆมันอ่อนนะ
ยังว่า นะ วัยรุ่นใจฮ้อนนะคะวัยสิบเจ็ดนี่พี่น้องเอ้ยไปพัทยาว่าผมกำลังตั้งกอดเป็นลนๆก็อดบ่ได้กระไตเลียนแล้วสิได้ยาวนำเข้าที่ผมเนี้ยอืม <laughs> เอาห่างมาลงจากน้อย
ยาวบ่ยาวก็ช่างหัวมันว่ากระปันท่อห้อยเว้ยแล้วปันเอาก้นห้อยเว้ยไปพันกันอยู่เว้ย
บ่แม่นนะใจบ่นิ่ง
เวลาเอาหวีที่ที่ เอาหวีซะเอาหวีซะเนี่ยหวีเดี๋ยวได้มันก็เกาะติดไปเบิดดิมเอาแล้วมึงสิอยู่เฮ็ดหยังวะอัน
แล้วผมสั้นๆจะไปฟ้าหวีมันเฮ็ดหยังเอาจริงๆก็ปล่อยมันไปไปเนาะอุ้ย
เอาเมื่อ
นางงามเอ้ย
เมื่อเมื่อหันหวีสิอีน้ำหนาววางได้หรือบ่ลูกสาวแม่ผมมันติดไหมล่ะ <laughs> หวีนะ
แล้วก็มือจับหวีนะทำคือทำคือบอกย้อนเจ้าจับหวีนะเจ้าถึงอดบ่ได้พอมันไปเกาะขึ้นมาสุดท้ายก็ต้องได้ตะไลไตเลียนเอ้ยเอามันทงเท่ๆเนี่ยบ่ต้องคิดมากเลยถ้าเจ้ายังจับหวีบอกเลยว่าผมเจ้ายาวบ่ได้หรอกมัน
ผมเก่า ผมเก่า ผมเก่าบ่มีแล้วผมเก่านะบ่มีจากเส้นแล้วน้อยเส้นแล้วมีแต่ไม้ทั้งนั้นเส้นน้อยๆอะไรเงี้ย
การนั่นแน่การนั่นแน่
เส้นเส้นมานี่กับบัดทีนี้ก็ <laughs> ป่าพันกันเวลาเราเอาหวีที่ทีวีเนี่ยมันเกาะบาติดปะอาฆาตดิอ้าวเราเจ้าสิอยู่กับพ่อให้หยังกันหนังชีว
แล้วจะไปหวีมันทำไมล่ะไปหวีมันทำไมก็ปล่อยมันไปอย่างซะนะ
มันมันเคยหวีไง
เอ้ยทีนี้ใจมันไปมันก็ถนอมบ่ได้ละของมันอ่อนมันก็ต้องถนอมกว่าเก่านะเฮ้ยอย่าลืมว่าฮอร์โมนอะไรนะคอลลาเจนเฮาบ่มีพอบำรุงแล้วนะยายเอ้ย
ถ้าแต่มันนี้เป็นไปดีแล้วมันจังบ่ไม่ถึงหัวรถแค่เดียวมันจังบ่ได้ไหม้ผม
อืม เออคิดไปสะหุ่นอีก <laughs> นี่แหละเท่ดีทรงดาราอยู่อะไรนะฮอลลีวูดรู้บ่เออบ่เจ็บบ่ป่วยบ่เป็นโรคเป็นภัยก็ดีแล้วเอ้ย